สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ ตาเบนซ์กินเที่ยวสร้างครับผม วันนี้ตาเบนก็มีเมนูแซ่บๆไปแล้วครับผม เนี่ยครับ ซุปหน่อไม้ครับผม เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับผมนะ ก็ทำการนึ่งข้าวนึ่งปลาก่อนนะครับผม ก็มีแต่ข้าวครับผมนะปลาไม่มีครับผม ครับ แล้วเราก็ทำการต้มหน่อไม้นะครับผมนะใส่น้ำใบยะนางครับผมนะ ต้มไปเรื่อยๆครับผมนะ ดูเลยครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ครับคุณผู้ชม เสร็จแล้วครับ ซุปหน่อไม้สไตล์ตาเบนซ์ครับผมนะ เพิ่งเสียบเมื่อกี้เลยครับผม มาครับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่รักทุกท่านครับผมนะมากินข้าวกับตาเบนนะครับผมนะ ซุปหน่อไม้ครับ นะครับข้าวหนึ่งกระติกครับผม ร้อนๆเลยครับ เพิ่งเสร็จเมื่อกี้ครับผม โอ้ร้อนครับ ข้าวร้อนแล้วครับผมนะมาครับพ่อแม่พี่น้องทานข้าวกับตาเบนนะครับผมนะ FC ที่รักทุกๆท่านครับผมนะทานเลยทานเลย นี่ครับ โอ้ข้าวก็ร้อนครับผมนะนี่ทานเลยครับผม อร่อยมากครับ ผักของเราครับผม ครับ มาครับคุณผู้ชมอร่อยมากนะครับผม ครับ เสร็จแล้ว ไม่ยอดครับ อร่อยๆเลยพี่น้อง ร้อนแหน่ครับ หอมกลิ่นข้าวคั่วมากครับกลิ่นงากลิ่นข้าวคั่ว โอ้โหร้อนร้อนร้อน ข้าวก็ร้อนครับผม ครับ กินเลย ใบยะพูครับอ่อนๆเลย นัวแซ่บกลมกล่อมครับผมนะไม่รู้จะพูดอะไรครับผมนะ แซ่บคือเก่าครับผม โอ้แซ่บๆเลยครับคุณผู้ชม ข้าวตะเบนนะครับผม นี่ทำโบเลยครับ ครับผัก สะแหน่สะแหน่ อร่อยๆครับผม ครับ ทำเป็นตัวแล้วครับผม ครับ สุดท้ายนี้ครับ ซุปหน่อไม้สไตล์ตาเบนครับผมนะ ลองไปทำทานดูนะครับผมนะถ้าใครชอบครับผมนะ อร่อยๆครับ สำหรับวันนี้นะครับผม ตาเบนฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาเบนนะครับ ทำคลิปต่อๆไปครับผมนะ วันนี้แซ่บๆเลยครับผมนะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมนะ นี่ ข้าวเราก็เพิ่ง เสร็จเมื่อกี้แล้วครับนะร้อนๆเลย คำใหญ่ๆไปเลยครับผม เต็มปากเต็มคำไข่ข้าวนี่ก็เต็มปากแล้วครับ นะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมนะ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย